เรื่องหลวงปู่มั่นเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ใช่พ่อครูเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดอาตมาว่า
ไม่มีใครกล้าแตะ
ครับ รับรองได้เลยเพราะยูเนสโกเขาก็รับรองใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อครูเป็น
ใช่ทั้งขนาด องค์กร ของโลกเลยนะ
ครับ
ตอนนี้รับรองอาจารย์มั่นอีก
ครับนั้นพ่อครู มาติเนได้ว่าอันนี้มันผิดมันไม่ถูก ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของพ่อครูที่จะต้องทำหน้าที่นี้
ใช่เพราะอาตมาไม่กลัวโลก
<laughs>
ไม่กลัว ไม่กลัวองค์กรยูนิเซฟนี่เซฟไม่กลัว โลกุตระไม่กลัว
ครับ เพราะว่ามีบารมีถึงใช่ไหม ก็ทำได้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงว่าศาสนาพุทธเนี่ย ถ้าไปหลงอันนั้นเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมถึงพ่อครูพูดก็เลย เฟลตกไปเลยแล้วพวกเราอยู่ทำไมเดี๋ยวก็ครอบงำคนอื่นหมดแล้วก็ไปไม่ได้ นั่นพ่อครูต้องทำไมเคลียร์พื้นที่ไปก่อนนะแล้วพวกเราจะได้เดินสะดวกเดินสะดวกนะ อันนี้เป็นเคลียร์พื้นที่ต้องขอขอบพระคุณพ่อครูมากครับครับต่อครับ
ทั้งองค์กรโลกนะเขา มี กรรมการมีคณะ ผู้รู้ที่บริหารอยู่นะเป็นชาว ตะวันตกหรือเป็นชาวคริสต์เป็นชาวศาสนาอื่น เยอะ มีพุทธอยู่ก็น้อยหรือไม่มีพุทธเลยก็ได้ นะองค์กรยูนิเซฟดูมันจะไม่มีพุทธเลย ไม่มีชาวพุทธอยู่ในนี้เลย เพราะฉะนั้นเขาจะมาสามารถมารู้ความจริงว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างไร เขาก็ ไปตามโลกโลกแล้วก็ ตั้งแต่ศาสนาพุทธมัน คนมันเสื่อมแม้แต่อาจารย์มั่นก็เสื่อมไปจากศาสนาพุทธเป็นเดรัจฉีไปแล้ว เนี่ยอาตมาพูดความจริงนะพูดอย่างใจเย็นๆพูดไม่ได้สนุก สะทกสะท้านอะไร เพราะว่าอาตมาไม่ได้พูดอะไรผิดอาตมาไม่สะทกสะท้านหรอก ไม่มีเลยนิดหนึ่งก็ไม่มี มังกุก็ไม่มังกุสะทกสะท้านไม่สะทกสะท้านเพราะอาตมามั่นใจมันเป็นความถูกต้อง ไม่ใช่หน้าด้านนะ มันเป็นความถูกต้องเป็นการยืนหยัดยืนยัน นะ การยืนหยัดยืนยัน ก็ขอขยายความอีกว่า หลวงปู่มั่นผิด นั้นผิดอย่างไร ผิดเพราะหลวงปู่มั่นไม่ส่งเสริมการอ่านพระไตรปิฎก ไม่ส่งเสริมการเรียน บัญญัติ เรียนปริยัติก่อน ไปตามอาจารย์เสา ไปตามอาจารย์ที่ผิดมาก่อนแล้ว แล้วก็มาพาลูกศิษย์ลูกหามาพามหาบัวมาพาคณะ เยอะแยะเป็นพระป่าอยู่ทุกวันนี้แล้วก็หลงนับถือกันอยู่เนี่ย ผิดไปตามกันหมด จนกระทั่ง 2,500 นี่มันพากันผิดมาก่อนนี้แล้วก็ไปจนกระทั่ง อาตมามาทำหน้าที่มาทำงานในยุคนี้ก็มาเจอเอากลุ่มที่มันผิดๆเนี่ย โอ้ยหนักจริงๆเหนื่อยจริงๆ แต่ก็ต้องทำความถูกต้องต้องแก้ไขเมื่อเห็นความผิดแล้วอยู่ในหมู่เดียวกันเป็นคนชาวพุทธเหมือนกันอยู่เป็นคนไทยในประเทศไทยเหมือนกัน อาตมาดูได้ไม่ได้ ต้องแก้ไข ขอความเห็นใจเถอะคุณอะไรก็แล้วแต่ที่ติ่งมาวันนี้คุณชัยวัฒน์คุณ เดชาอัมพรคุณ ชัวคอมอะไรเนี่ย ก็ขอให้ความเห็นใจว่าอาตมาขอความเห็นใจด้วยว่าอาตมาจำเป็นที่จะต้อง แก้ไขสิ่งผิดให้ถูก มันเป็นความจำเป็น เพราะอาตมามาทำงานทางนี้แล้ว ทำงานทางศาสนาเต็มตัว นะ ยืนยันได้ว่าถ้าคุณยังไม่มาบวชอย่างนี้คุณก็สู้อาตมาไม่ได้หรอกอาตมามาเต็มตัวแล้ว นะ อาตมาเห็นอยู่ทนโทษ หลวงปู่มั่น อาตมาไม่ได้ไปคลุกคลีเกี่ยวข้องเท่าไหร่หรอกแต่ก็ กระแส อะไรต่ออะไรโอ้โห อธิบายขยายความอะไรต่ออะไรมามีหลักฐานมีบันทึกมีอะไร ก็พอรับทราบ จาก ที่ลูกศิษย์ลูกหา บันทึก ความคิดความนึกความเป็นความไปอะไรๆของ อาจารย์มั่นเยอะแยะมาเดี๋ยวนี้ยิ่งดูได้ใหญ่เลย เปิดก็ไปที่ วิกิพีเดียหรือว่า Google น่ะ จะอ่านประวัติรายละเอียดอะไรต่างๆได้ตั้งเท่าไหร่ เพราะงั้นจึงรู้ว่าอ๋อ มีพฤติการอย่างนี้เองหลวงปู่มั่น เอาประเด็นสำคัญที่เป็นหลักสำคัญเลยของศาสนาก่อน ศาสนาพุทธ สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือจรณะ15วิชา8ผู้ปฏิบัติธรรมไปหลับตานั้น ฌานเดรัจฉีทั้งนั้น ไม่มี ฌานสี่ ที่เกิดจากศีล เกิดจากอปนกปฏิปทา3แล้วก็เกิด พัฒนาเจริญขึ้นเป็นสัทธรรม7และฌานสี่ ไม่มีไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีทฤษฎีของศาสนาพุทธปฏิบัติ ไปหลับตาปฏิบัติเป็นวิธีของเดรัจฉี ไม่มีหลักฐานยืนยันเลย ในพระไตรปิฎก เอาเราย้อนกลับไปพูดถึงว่าไปยืนยันใครเมื่อกี้ที่ผ่านว่าไปยืนยันว่า ก็พระพุทธเจ้านะ ท่านนั่งหลับตา ผิดที่พระพุทธเจ้าผิดคุณชัยวัฒน์สุริยภักดิ์ อ่านหนังสือแค่นี้ก็ไม่เคยปฏิบัติแล้วก็ยังจะกล้าพูด พระพุทธเจ้ายังนั่งหลับตา พูดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้แต่มันสั้น ต้องขยายความ ก็เพราะพระพุทธเจ้านั่งหลับตานั่นแหละ จึงได้รู้ตัวเองว่าตัวเองนะ อ๋อไอ้ที่ถูกนี่มีมาแล้วมาก่อนหลับตาแล้ว ระลึก ชาติได้ว่าท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว พระพุทธเจ้ามาเกิดในร่าง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ไม่ได้เคยปฏิบัติธรรมของศาสนาพุทธหรอก ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพราะมีแต่ภูมิเก่า ไม่ต้องเอาถึงพระพุทธเจ้าอาตมามาทุกวันนี้เอาธรรมะ ที่เป็นโลกุตตรธรรมมา บรรยายเนี่ย ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเอาของเก่ามาทั้งนั้นเพราะอาตมาบรรลุแล้วอรหันต์แล้วมาเป็นโพธิสัตว์ จนถึงโพธิสัตว์ระดับ7แล้ว โอ้ผมเข้าใจไม่ได้ง่ายๆหรอกแล้วมันเก่งอะไรว่าจัด7เอามันก็เก่งก่อน โพธิสัตว์ระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ4ระดับ5ระดับ6อาตมาระดับตั้ง7เนี่ยคุณจะมีปัญญารู้ไหมล่ะ โอ้ พระโพธิสัตว์นั่นคืออริยะของพระพุทธเจ้า ซึ่งชาวประเทศไทยชาวไทยเนี่ยไม่ได้ กระดิกหัวในเรื่องโพธิสัตว์หรอก จะเอาแต่อรหันต์ เพราะเป็นหลง พระมหากัสสปะ เดี๋ยวจะยาวยืดไปอีก เอาตรงประเด็นที่ว่าพระพุทธเจ้านั่งหลับตาสะกดจิตตัวเองแล้วก็ระลึกชาติ เป็นเตวิชโช ระลึกรู้ว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วมาอุบัติในชาตินี้ เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะก็ยังหลงทางไปปฏิบัติผิดอยู่อีกนั่งเข้าป่าหลับตา ปฏิบัติกับเขา ทำ อะไร ทุกขกริยาต่างๆ จนกระทั่งไปนั่งอดข้าว ก็ทำหมด เขาจะเขย่งเก่งกอยเขาจะเป็นจะยืนขาเดียวเขาจะนั่งตะปูเขาจะตอนทำแต่เขาหมดทุกอย่างอะ อดข้าวก็อดจริงกับเขา ท่านก็ระลึกได้ว่าโอ้โห ท่านเป็น6 ปีผิดมาก่อนถึงมานั่งระลึกวันเพ็ญเดือน6ถึงได้รู้ว่าโอ้โห ศาสนาพุทธเนี่ยมันหรือว่าศาสนาที่มันผิดเพี้ยนเนี่ยมันไปถึงขนาดนั้น ท่านก็เลยรู้ตัวเองว่าโอ้ ที่ท่านรู้มาเป็นสมมาสัมโพธิญาณเนี่ย มันไม่ใช่หมดเลย เข้าป่าหลับตาที่จะหลับตาอยู่นี่ก็ไม่เลย ท่านก็เลยทบทวนทำฟื้นพุทธธรรมขึ้นมาอีก49 วัน เขาเรียกว่าเสวยวิมุตติ49 วัน แล้วจะออกสอน เริ่มต้นไปสอนที่กลุ่มปัญจวัคคีย์ก่อนเพื่อน อาตมาเรียงลำดับอะไรๆพวกนี้ให้ฟังเนี่ยไปตามลำดับของสัจธรรม มันจะต้องเป็นเช่นนั้น แม้แต่เรื่องลิงลมอมข้าวพอง ก็คุณก็คงจะยังเข้าใจไม่ค่อยได้ละมั้ง อาตมาเรียกจนกระทั่งพวกเรา ใช้ศัพท์นี้มาแทนสภาวะว่ามันมีพฤติการกันยังไงในเรื่องลิงลมอมข้าวพอง ก็คือคนเมา ลิงลมอมข้าวพองคือคนเมา ถูกเล่นลิงลมอมข้าวพองกันเป็นการเล่นอย่างหนึ่งของไทยเขย่าหลับตาแล้วก็นั่งนอนหมอบคู่หมอบ เพื่อนก็เขย่าลิงลมอมข้าวพองก็มีเพลงอะไรกันอาตมาจำไม่ได้หมดละ จนกระทั่งไอ้คนนั้นเวียนหัวเมา ลุกขึ้นมาสเปะสปาแล้วต้องไล่จับคน อาตมาเอามาเทียบกับ เนี่ยภูมิธรรมพระพุทธเจ้าก็ไปลิงลมอมข้าวพองอยู่ตั้ง6 ปี ไปหลงว่าโอ้ธรรมะจะต้องปฏิบัติอย่างนี้เนาะ แบบนี้เนาะ ซึ่งเป็นทางผิดพระพุทธเจ้าก็มายืนยันไว้ในพระไตรปิฎกสูตรอะไรยืนยัน ได้หลงทางไปเมื่อกี้ก็เอา อินเสิร์ตไปให้ดูแล้วไปหลงทางอยู่ตั้ง6
ครับ
ปี จึงนึกขึ้นได้ว่าโอ้เป็นทางที่ผิดไปหลงอยู่ได้ตั้งทางที่ผิดตั้งแล้วก็มันเป็นวิบากของท่าน ก็ขอไป6 วัดใช่6 ปี ท่านก็ทบทวนว่านั่นเป็นวิบากของท่านที่ไปตำหนิ พระพุทธเจ้าองค์ ก่อน
กัสสปะ
พระมหากัสสปะ ไปถูท้วงท่านไป ที่จริงก็ไม่ท้วงหนักหนาอะไรหรอก จะสำเร็จได้ง่ายอะไรมานั่งอยู่ใต้ต้นว่าอะไรเนี่ย ใต้ต้นอะไรตอนนั้น ไปทวง
แค่เป็นสมณะ
พระพุทธเจ้า
โลน <laughs> จะสำเร็จได้ง่ายยังไง
นะ เอาก็เป็นประวัตินะประวัติต่างๆ ก็เข้ามาสู่ว่า หลวงปู่มั่น พาคนหลงทางได้บาป เพราะงั้นก็ต้องได้นรกเวจีไปเยอะ เพราะว่าทำพาคนให้หลงทางผิดไปเยอะแล้วก็ทำให้คนเข้าใจผิดหลงเชื่อตามเยอะ บาปกี่อย่างแบบบาปกี่กรณีเนี่ย ขออภัยนะที่อาตมาพูดนี่ไม่ได้ไปสะทกสะท้านไม่ได้ไป กลัวอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงจริงที่พูดความจริงด้วยความสงสาร ด้วยความเมตตาเกื้อกูลผู้ที่หลงผิด เช่นคุณ ชัยวัฒน์คุณเดชา คุณชัวคอม นะอะไรพวกเนี้ย นะ ยังไม่ได้อ่านคุณปรเมศนะเนี่ย อ่าน เอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวคุณปรเมศอีกประเด็นหนึ่ง เดี๋ยว19 นาที อ้าวเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวไปหาคุณปรเมศเนี่ยจะสนุกยิ่งกว่านี้อีก กล่าวถึงหลวงปู่มั่นมาผิดเนี่ย เพราะยืนยันว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยได้นรกอเวจี มาก เพราะพามหาบัวก็ดีพาลูกศิษย์ลูกหาอะไรอะไรที่ทำตามลงตามจนทุกวันนี้ออกไปเป็นหมื่นเป็นแสนจะเป็นล้านหรือเปล่าน่าจะเป็นล้านเพราะคนไทยที่เป็นพุทธ ยังยินดีเห็นดีเห็นงามกับทางหลวงปู่มั่นอยู่อีกเป็นล้านหลายล้านจริงๆเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่านรกอเวจีของความผิดที่ทำผิด สร้างผิด แล้วก็ทำให้ศาสนาเสื่อม เพราะผู้ทำผิดของพระพุทธเจ้ามันจะเป็นศาสนาเสื่อมมันจะไม่มีนรก อเวจียังไง มันเป็นสัจจะนะที่เรามาพูดเนี่ยอาตมาไม่ได้หาความ ถ้าหลวงปู่มั่นไม่ผิด หลวงปู่มั่นก็ไม่เป็นไร อาตมาที่จะลงนรก เพราะอาตมาไปพูด ตรงกันข้ามกัน ว่าหลวงปู่มั่นผิดใช่ไหม ถ้าหลวงปู่มั่นไม่ผิดหลวงปู่มั่นไม่ตกนรกหรอก อาตมาตกแต่อาตมาชัดเจนอาตมาไม่มีปัญหาอาตมาไม่ได้ตกนรกเลย มั่นใจอาตมาไม่มีนรกเพราะนรกคืออะไรนรกคือจิตหวั่นไหว นรกคือจิตไม่ มั่นคงนรกคือจิตไม่มีปัญญาเต็ม อาตมามีปัญญาเต็มอาตมาไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้มังกุไม่ได้อุทธัจจะ ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย นี่เป็นเรื่องจริงเป็นสัจจะ ไม่หวั่นไหวว่าใครจะมาทวงมาติงมาแยงมาย้อนไม่กลัว เพราะว่าอาตมามีความชัดเจนในสัจธรรม โดยเฉพาะเอาหลักธรรมมายืนยันกับพวกคุณเลย คุณจะพูดหลักธรรมตัวไหนมาเอามา จะพูดกับตัวอื่นมันไม่ใช่หลักธรรมแล้วก็เอาหลักธรรมมาเป็น ตัวเรื่อง มาพูดกันสิเอาธรรมะเอาหลักธรรมข้อไหนเอาเรื่องศีล อปนกปฏิปทา3สัทธรรม7ฌาน4วิชา8เอามาสิ หรืออื่นๆอีกจิตเจตสิกรูปนิพพานมุมไหน อไปที่พูดเหมือนจะโอ้โหท้าทายอวดดี พูดเหมือนกระเชิงอย่างนั้นเพราะมัน แหมคุณเอ้ย น่าสงสารคุณนะอย่ามองอาตมาไปใน เชิงผิดนั่นเลยแล้วคุณไปหลงผิดอย่างนี้มันน่าสงสาร นี่คุณอาตมาพูดด้วยใจจริงนะ ไม่ได้พูดอย่างเล่นลิ้นเล่นคารมอะไร อย่างในคุณก็เป็นพุทธแล้วก็ใส่ใจอยู่เนี่ยพยายามติดตามอยู่ มันน่าจะได้น่าจะได้ มันน่าสงสารน่าจะได้ ถ้าคุณไม่ใส่ใจก็แล้วไปเถอะก็ไม่สนใจก็ไม่ใส่ใจเนาะแต่คุณใส่ใจนี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ตั้งใจดีๆสุดสู้สร้างละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีฟัง อาตมาจะขออย่าเพิ่งเพ่งโทษอาตมาได้ไหม เปิดจิตให้เต็มเทน้ำชาออกจากถ้วยแล้วฟังอาตมาด้วยดี สุดสู้สร้าง จริงๆตั้งใจจริงๆคุณตั้งใจฟังสักปีหนึ่ง รับรองหน้าไม่น่าจะถึงปีเพราะคุณใส่ใจธรรมะอยู่ ตั้งใจฟังดีๆอย่าไปเอาตัวที่จะแย้งจะ เถียงอะไรมาแย้งมาเถียงเปิดจิตฟังนี่เต็มๆเลย มันจะได้รู้ว่าเอาตั้งใจรู้นะอะไรท่านว่าผิดโพธิรักษ์ว่าผิดว่าถูกลองเชื่อตามดู ลองทำความเข้าใจให้จริงๆเข้าไปดู คุณจะได้ประโยชน์ทันทีเลย คุณทำสภาพของสุดสู้สร้างเป็นไหมล่ะ ตั้งใจฟังอย่างดีๆอย่าไปตั้งใจฟังอย่างอาบน้ำกลัวเปียก เอาอะไรมากันไว้ก่อน เอาอะไรมาบังก่อนเปิดเลยฟังเต็มๆอย่ามีอะไรแย้ง นะ เพราะงั้น ผู้ที่รู้ผิดแล้วก็มาบอกผิดนี่แหละคือผู้มีสวรรค์ที่จึงไม่มีสวรรค์แล้วล่ะอย่างอรหันต์นี่ไม่มีสวรรค์นรก เพราะหลุดพ้นจากสวรรค์จากนรกหมดแล้ว เป็นสุญญตาหมดแล้ว นะผู้ยังมีสวรรค์มีนรก มีสวรรค์6ชั้นมีพรหม16ชั้นมีพรหม20ชั้นอะไร ยังมีภพมีชาติอยู่ทั้งนั้นนะ ยังติดยึดอยู่ อย่างอาจารย์มั่น จึงมีภพมีชาติยังไปเที่ยวสวรรค์ เที่ยวสวรรค์เสร็จแล้วก็ไปสอนเทวดา สอนเทวดาอย่างเป็นตัวเป็นตนมีเทวดาจากเยอรมัน มาเรียนด้วยนี่กล่าวไว้หมดนะอาตมาพูดดีที่ท่านมีกล่าว มีเทวดา อาจารย์มั่นรู้ภาษาเยอรมันนะ สอนเทวดาเยอรมันได้หรือ เทวดาเยอรมันเรียนภาษาไทยมาก่อน อาตมาเดานะเนี่ย <laughs> อาตมาเดา ตามนิทานเรื่องนี้ <laughs> อุตริไปหมด ไปสอนเทวดาเยอรมันด้วยเทวดาต่างๆสอนเทวดาคืออะไร อาจารย์มั่นก็ไม่รู้เรื่อง กลายเป็นเรื่องไปสอนมี เทวดาเป็นร่างเป็นตัวมาในฝันใน แต่ว่าเข้าฌานแล้วก็มี แต่ ทิพย์ มีจิตทิพย์ สามารถอย่างรู้พบเทวดา ต่างนั้นนั้นก็ตัวเองก็ไปสอนก็ใหญ่เลย อันนี้ก็ยังไม่ใช่สัจธรรมไม่ใช่ความถูกต้อง คุณเข้าพบภวังค์ไปแล้วอย่างพุทธเจ้าพบ เวลาหลับก็คุยกับเทวดา การคุยกับเทวดาหมายความว่า จิตโอภาปาศัยธรรมะกันเอง ปุจฉาวิสัชนากันเองตัวเองของตัวเองระลึกออกมาเองแล้วก็เอามาคุยกัน ถ้าคุณยังไม่มีความเป็นเทวดาองค์ใดหรือความรู้อันใดคุณนึกถึงเทวดานั้นไม่ได้เพราะมันไม่มี เพราะให้คุณเป็นเทวดาหรือรู้ธรรมะอันนั้นมาแล้วก่อนคุณจึงดึงจากความจำสัญญาเอามาถามก็ได้ก็ดึงเป็นเทวดาเก่าของคุณเอง คุยกันถกกันปุจฉาวิสัชนากันเอง มันไม่ใช่เรื่องลึกลับสำหรับอาตมาแต่เป็นเรื่องลึกลับสำหรับพวกคุณเพราะพวกคุณยังเข้าใจไม่ได้ยังเข้าใจเป็นตัวตนอยู่เมื่ออาจารย์มั่นเนี่ย ไม่ใช่เข้าใจธรรมะ เพราะฉะนั้นการคุยกับเทวดาคือธรรมะโอภาปราศัย ปุจฉาวิสัชนากันเองของตัวเองไม่ใช่ของคนอื่นเลย แล้วก็ได้ธรรมะและก็ได้ธรรมวิจัยของธรรมะ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอามาประกาศเอามาสาธยายเอามาบอกผู้คน เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย คุยจากเทวดา ซึ่งคำว่าเทวดาเป็นภาษา เพราะใครติดภาษาก็อยู่เป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเราเข้าไป แต่คนที่ไม่ติดตัวตนบุคคลเราเขาแล้วก็มีแต่เนื้อธรรมะก็เอาธรรมะมาใช้งานได้อย่างอาตมาเนี่ยกำลัง อาตมาก็คุยกับเทวดาทุกคืนแหละ บางคืนโอ้โหลึกซึ้งจนกระทั่ง ตั้งใจจะเอามา อธิบายลืมมันละเอียดมันลึกมันละเอียดไปมันเล็กมันละเอียดเกินอ่ะ พยายามบอกตัวเองสักพักไม่ได้จำไว้นะจำให้ได้นะมันก็ยังจำไม่ได้เลยพอตื่นมาเอาหายไปเลยนึกไม่ออก จะอธิบายก็เลยไม่ได้อธิบายหลายอันก็ได้อธิบาย ก็ดีก็อย่างนี้แหละ ยังมีลึกๆที่อาตมาระลึกอยู่ก็คุยกับเทวดาตลอดเวลาอยู่ เพราะการคุยเทวดาของอาตมาหรือของพระพุทธเจ้า ต่างกับการคุยกับเทวดาของหลวงตาหลวงปู่มั่นคนละเรื่องนะคนหนึ่งเดรัจฉีเทวดาเดรัจฉี แต่ของอาตมากับพระพุทธเจ้านี่เทวดาของ ธรรมะ ของพุทธธรรม มันคนละเรื่องเลย